มีใครจะเล่นป่าปะล่ะเล่นได้นะเว้ยขี้เกียจเล่นว่ะเล่นไปก็ชนะเบื่ออุ้ยไอหมอนี่มันขี้โม้จริงๆให้ไปตายนะ เอา ขอเดือนหน่อยวะกี่ตัวดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
ได้หรอ Nakroth โหดหรอไหนไหนดูดิโหดจริงเปล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว buff หมดอ่ะงับ Nakroth boss map จริงเหรอ Nakroth boss map เลยเหรอไหนลองเล่นดูดิมันจะขนาดไหนกันเชียวพี่ครับสอนผมลบเกม ROV ขว้างโทรศัพท์ทิ้งเชื่อผมถ้าลบไม่ได้ก็ขว้างเลยอันนี้กวนตีนผมเนี่ยถ้าไม่กวนก็กดที่แอปอะกดค้างอะมันจะมีคำว่าลบอะก็ลบเลยแต่ถ้าตอบแบบกวนตีนก็เมื่อกี้แหละปาโทรศัพท์ทิ้งซะ ฟาร์มอย่างไวอะฟาร์มอย่างไวเอมิลี่ป่าด้วยเหรอเนี่ย
Yeah, boy.
อุ้ย อะไรครับอะไรครับตายนะให้ไปตายนะ ตายนะอย่างนี้ตายนะให้ไปนี่ตายนะ บอกเลยนะ เกินไปมากเลยอ่ะเก่งจริง Nakroth พี่อย่างไวเลยปับปับปึ๊บปึ๊บเลยอ่ะขอเดือดหน่อยวะจริง
An enemy has been defeated.
ขอเดือดอะพี่แรงคอนนะเข้าใจปะ ได้เปล่าพี่ได้ไหมเดี๋ยวเข้าไปยกให้รอ เอา กูเจอใครเนี่ยกูเจอใครไปเนี่ยอุ๊ย พี่ยิ้มตายได้ไงอ่ะโอ้โห ตายได้ไงเนี่ยงงมาก
ระวังพุ่มไม้
งงมากพี่ตายได้ไงเนี่ยงงจริง อย่าขอร้องอย่า อย่าขอร้อง พี่ไม่โยนเกมได้ไหมเอกขอแล้วเอกเพิ่งกลับมาเล่น ROV นะเว้ยพี่ ฮะ มีกี่ตัวเนี่ยมีกี่ตัวถามแค่นี้มีกี่ตัว ฮะ กี่ตัวดีกว่ากี่ตัวดีกว่า แค่นั้นแหละ
Onslaught. An enemy has been defeated.
มีกี่ตัวดีกว่า
Your team has destroyed a tower. Shut down.
มีกี่ตัวดีกว่า ก็ตีไวดีนะชอบครับก็ใช้ได้ครับ เล่นตีไวดิ ปกติก็เป็นเมนาคอสอยู่แล้วเล่นมา 20,000 เกมหยอกหยอกโดนด่าอีกกู คีโม <laughs> rune อะไรครับผมแนะนำ rune เล็กแล้วก็ rune ดูดเลือดนะผมชอบ rune คีแล้วก็ดูดเลือดมากกว่านะครับผมออกโซลิเวอร์ยิ่งแรงเลยเหรอจริงปะเนี่ยเฮ้ยแม่ออกเนี่ยดีเลยอย่าไปออกเลยโซลิเวอร์ให้มันมีถึกบ้างพี่เข้าใจไหมมันจะแรงอย่างเดียวไม่ได้มันต้องสมดุลพี่สมดุลนะสมดุล ตายไปเนี่ยเอ้ยเอ้ยมีเปล่า ไม่มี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  ไม่มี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  เอ้าไอ้เหี้ยไม่มีก็เหี้ยแล้ว เฮ้ยมัน flicker อ่ะโอ้โหเอ้ย
ฟิกเกอร์โยก
โดนเฉยเลยโดนเปิดก่อนเหรอพี่เมื่อกี้ เจ็บหนักเลยว่ะ สวยพี่ไฮเตะ เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยใส่เลย ใส่ดิใส่ดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิแค่นั้นแหละเอาดิเอาดิ อะไรอะไรครับอะไรอะไรครับ ป้อมก็ไม่แตกสักที เฮ้ยโอ้โห กูตายกูโยนแล้วอันเนี้ย อันนี้กูแหละอุ้ย อุ้ย กูตายได้ไงวะ สวยเลยสวยเลยพี่สวยเลยอย่างนี้ สวยเลย นี่สวยเลย เฮ้ยไม่ตายโอ้โห ตาภาพ ไม่ตายได้ไงอ่ะโปนี่เลยดูดิโอ้โปเกมบั๊ก เฮ้ยพี่กิฟผมมาพี่กิฟหลบหน่อยหลบหน่อยซ้ายขวา
ไม่มีเกาะ ใช่ไหม
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วพี่กิฟเห็นเปล่า
เคลียร์กลางให้เลยพี่
นี่เรานี่เรา
คือใจเย็นเดี๋ยวถ้า
เติมหมดเลยจ้าเติมหมดเลยจ้า
เห็น stream อยู่เดี๋ยวพี่ให้แฟน
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
เรื่องเอ็มซีกับเอกก็ได้
ขอบคุณดาว 75 ดวงด้วยนะจ๊ะ บัฟแดงเรายังไม่เกิดพี่พูดอะไรเนี่ยอื้อจัดเลยพี่ชายพี่สาวฮะ
ถือว่า
เสียงอื้อมากเลยพี่
พี่อยากให้แฟนพี่ไปเรื่องเอ็มซีกับเอกก็ได้
ใครฟังรู้เรื่องแปลให้ผมดิแค่นั้นแหละเดี๋ยวพี่กิฟหาว่าผมกวนตีนดูนะ
เชื่อว่าเอาจริงเดี๋ยวพี่ให้แฟนพี่ไปเรื่องเอ็มซีจากเอกก็ได้ถ้าพี่เรื่องเองไม่ได้อะ
เหนื่อยว่ะเล่นกับพี่กิฟอะต้องมาเบรกแล้วต้องมานั่งฟังพี่กิฟอีกอะจริงเหนื่อยอะจริงอะไม่ได้เก่งไม่ได้ยินอะไรเลยบ่นอะไรพี่กิฟนี่ย่างของพี่วะ มันไถ่ไปแล้วล็อกขามัน ล็อกขามันเร็ว สวยตีป้อมเลยตีป้อมเลย
เรื่องให้ก็ได้
พี่กีพูดอะไรวะพี่พิมพ์ดิไม่ไหวแล้วนะ <laughs> งุนหงิด <laughs> ฮะ
ใช่ช่วยด้วย
ไม่โดนแข่งกันได้ไงเนี่ย
Ally has been defeated.
อุ้ย
ไม่ไหวแล้วจ้า เออโดนแข่งกันได้ไงเนี่ยเออ
ฮะพี่กิ๊ฟไปโดนแข่งได้ไงงงไอยอนอยู่นี่ไอยอนอยู่นี่ไอยอนน่ะ
An enemy has been defeated.
ไม่ไหวแล้วอ่ะเคลียร์กลางให้ด้วย
ได้บนได้บนพี่ได้บน
ยังไม่ตายเดี๋ยวค่อยพิมพ์ไม่ได้ เล่นก่อน
Your team has destroyed a tower.
เอกพี่ขอบปะฟ้าได้ปะ
เอาเลยอยากได้อะไรก็เอาไปเลย
Your team has destroyed a tower.
พี่กีฟเลิกโยนเกมเถอะว่ะ เป๊ก
อะไรคุณดีวะ
โอ้ไม่ต้องมีเมกก็ชนะผมบอกให้จริงๆลาดไปทั่วเลยพี่จะบ้า
รัดรัดรัดตรงไหนวะ
ลาดอีกเรื่องไหลตัวโอ้โห เหลือเชื่อ
มัวแล้วมัวแล้วมัวแล้วที่ข้าได้ด้วย
จริงเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเลยเรื่องจริงลาน้องไม่ต้องพูด
ว่าที่จะช่วยเขา
ไม่ต้องพูด เฮ้ยผมแข่งผมมีอารมณ์อ้าว
เออสมน้ำหน้า
ไม่ได้แดกเอ้ย <laughs> ไปเร็ว <laughs> อะไรครับอะไรครับแช่งผมหมอแช่งผมเหรอครับอะไรครับอะไรครับโทษทีบุญพี่มันหนา เอาดิเอาดิใส่ดิใส่เลย
น้ำดูพี่เป็ดกับพี่ตาม
ใส่เลยเนี่ยผมโดนไถ่เนี่ย เอาเทนก่อนจะได้ไม่มีตัวยืนเอาเทนก่อน เอาเทนก่อนเอาตัวแทงก่อนจะได้ไม่มีตัวยืน
อยู่กับโตโต้สองคน
ใส่ดิใส่ดิ
เอาเป็นล้านที่อ่ะ
โอ้ยดันกลางให้ดันกลางให้
ใจ
สวยโยนเกมอีกแล้วดูไปแจกชัดดาวให้เขานะ ชิปห้าแล้วชิปห้าแล้ว วันเดอร์ตัวเดียวเอง
ใจพี่แล้ว
ฆ่ามันฆ่ามันสวย ล่างเข้าล่างเข้าบนไม่ต้องดันหรอกเอาล่างนี่แหละ ฆ่าเลยใส่เลยเอาเทนก่อนจะได้ไม่มีตัวยืน นั่นแหละไม่มีตัวยืนแล้ว เห็นไหม
แล้วพี่จะกดน้ำทำไม
มีไม่มีตัวยืนแล้ว ใครมันจะไหวกับเราวะ
ไม่ไหวแล้วว่ะพี่ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันตอนนั้น
เฮ้ยผมแข่งมีอารมณ์อีกแล้วโอ้โหพี่กิฟโยนเกมอีกแล้ว
ไปแล้วแหละเอ็ม
นี่ขอพระเจ้าทำโทษอย่างหนักนี่ขอพระเจ้าทำโทษอย่างหนักโดนไปใส่ไป ใส่ดิพี่กิฟ เฮ้ยพี่กิฟร้านผมโอ้โห
ตาได้
หลานน้องอย่าหลานน้องดิเฮ้ยพี่กิฟ นี่ไม่ได้ผมถ้าไม่ได้ผมพี่ตายไปแล้วเป็นไง เป็นไง แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละพูดเยอะ เยอะเจ็บคอ